สวัสดีค่ะ ESAN LMI-Station วันนี้ ขอนำเสนอเรื่องโอกาสทางด้านอาชีพจากการลงทุนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย หรือที่เราคุ้นกันว่าอีสานกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของการพัฒนาเศรษฐกิจ ด้วยยุทธศาสตร์การลงทุนที่แข็งแกร่ง และการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพจากข้อมูลของกรมโรงงานอุตสาหกรรม พบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโรงงานอุตสาหกรรมได้รับใบอนุญาตและแจ้งประกอบกิจการ สองร้อยห้าสิบเจ็ด แห่ง มูลค่าการลงทุน สองหมื่นสามพันสี่สิบจุดห้าสาม ล้านบาท และมีการจ้างงานรวม ห้าพันแปดสิบเก้า คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโรงงานอุตสาหกรรมได้รับใบอนุญาตและแจ้งประกอบกิจการ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่ง มูลค่าการลงทุนรวม สามหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเก้าจุดสามหนึ่ง ล้านบาท พร้อมการจ้างงานกว่า สี่พันสองร้อยแปดสิบ คน โดยส่วนใหญ่อยู่ในอุตสาหกรรมเกษตรและแปรรูปอาหาร ซึ่งจะเห็นได้ว่าจำนวนโรงงานที่ได้รับอนุญาตตั้งโรงงานมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น โอกาสการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลได้กำหนดยุทธศาสตร์การส่งเสริมการลงทุนระยะ ห้า ปี และหนึ่งในหมุดหมายสำคัญของยุทธศาสตร์ คือการส่งเสริมการลงทุนตามศักยภาพของพื้นที่ เพื่อสร้างการเติบโตอย่างทั่วถึง และลดความเหลื่อมล้ำได้แก่ พื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ เป็นการส่งเสริมให้เกิดการกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมทั้งในระดับภาคและระดับพื้นที่ สำหรับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือ Northeastern Economic Corridor เอ็น อี อี ซี ครอบคลุม สี่ จังหวัดหลัก ได้แก่ นครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และหนองคาย พื้นที่เหล่านี้มีศักยภาพสูงในการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย เช่น อุตสาหกรรมเกษตรและแปรรูปอาหาร อุตสาหกรรมชีวภาพ และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ บี ซี จี หรือ Bio Circular Green Economy ตำแหน่งงานที่มีนายจ้างสถานประกอบการมีความต้องการมากที่สุด สิบ ตำแหน่ง ดังนี้ หนึ่ง เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้คำปรึกษาและสนับสนุนเกษตรกรในการปรับปรุงผลผลิตและกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง นักวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมเกษตรและแปรรูปอาหาร สาม วิศวกรกระบวนการผลิตออกแบบและปรับปรุงกระบวนการผลิตในโรงงานให้มีประสิทธิภาพ สี่ นักการตลาดดิจิทัล วางแผนและดำเนินกลยุทธ์การตลาดออนไลน์สำหรับผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูป ห้า ผู้จัดการฝ่ายโลจิสติกส์ บริหารจัดการการขนส่งและกระจายสินค้าภายในและภายนอกประเทศ หก นักวิเคราะห์ข้อมูล Data Analyst วิเคราะห์ข้อมูลการผลิตและการตลาดเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพ เจ็ด ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยอาหาร ตรวจสอบควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์อาหาร แปด เจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพ คิว ซี ตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในกระบวนการผลิต เก้า ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล หรือ เอช อาร์ บริหารงานบุคคลและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กร สิบ นักออกแบบบรรจุภัณฑ์ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่น่าสนใจและสอดคล้องกับมาตรฐาน ซึ่งตำแหน่งงานเหล่านี้มีการเปิดรับสมัครอย่างต่อเนื่องในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สรุปภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำลังเป็นจุดหมายที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนในอุตสาหกรรมเกษตร แปรรูปอาหารและชีวภาพ พร้อมทั้งมีความต้องการบุคลากรในตำแหน่งงานที่หลากหลาย เพื่อรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ จาก ESAN LMI-Station สวัสดีค่ะ